เคยคิดไหมว่าทุกวันที่เราพูดจาออกไป ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน คำพูดเหล่านั้นกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตเราโดยที่ไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ บางถ้อยคำฟังดูธรรมดา แต่กลับสะสมพลังลบไว้ในใจอย่างเงียบงัน บางถ้อยคำทำลายศักดิ์ศรี ทำลายศรัทธา และแม้กระทั่งทำลายบุญที่เราสั่งสมมาทั้งชีวิต พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดสำรวมวาจา ผู้นั้นประเสริฐกว่าผู้ที่ถวายทานพันครั้ง เพราะวาจาไม่ใช่แค่เสียง แต่คือพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากใจ ถ้าใจเราขุ่น วาจาก็ขุ่น ถ้าใจเราสะอาด วาจาก็สะอาด และหากวาจาเปื้อนบาป ใจเราก็เปื้อนเช่นกัน นานวันเข้า แม้ภายนอกดูปกติ แต่ชีวิตจะค่อยๆตกต่ำ หม่นหมอง โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว วันนี้ขออนุญาตเตือนด้วยหัวใจ สี่คำพูดที่แม้ดูเบา แต่บาปหนักอย่างคาดไม่ถึง หากคุณเคยพูดจง ฟังด้วยใจเปิด เพื่อจะได้เริ่มเปลี่ยนแปลง หากคุณยังไม่เคยพูด ยิ่งควรรู้ไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดในวันหนึ่งข้างหน้า เพราะว่าจะกำหนดเส้นทางชีวิตของเรามากกว่าที่คิด ก็แค่พูดไม่จริงนิดเดียว ไม่เห็นเป็นไร ประโยคที่หลายคนพูดโดยไม่รู้ว่า นั่นคือการวางยาพิษ ลงในใจตัวเองทีละน้อย พระพุทธองค์ทรงตรัสชัดว่า ผู้ใดพูดเท็จ แม้เพียงเรื่องเล็ก ย่อมทำบาปอื่นได้ โดยไม่ลังเล เพราะการโกหกไม่ใช่แค่การบิดเบือนความจริง แต่คือการทำลายความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของศีล ทุกครั้งที่เราพูดโกหก แม้จะดูเล็กน้อยเพียงใด ก็เหมือนตัดเส้นด้ายสีดำลงในจิตใจทีละเส้น จนสุดท้ายกลายเป็นผืนผ้าที่เปื้อนด้วยความมืดมิด คนที่พูดโกหก แม้อาจจะรอดในสถานการณ์หนึ่ง แต่จะสูญเสียความเชื่อถือในระยะยาว ไม่เพียงแค่จากคนรอบตัว แม้กระทั่งเทวดาผู้รักษาก็จะเมินหน้าจากเขา และยิ่งพูดโกหกบ่อย จิตใจก็ยิ่งหม่นหมอง ล่องลอยห่างจากหนทางแห่งบุญโดยไม่รู้ตัว หากคุณยังเคยติดนิสัยโกหกเพื่อเอาตัวรอด อย่าเพิ่งโทษตัวเอง แต่ขอให้เริ่มรู้ตัว และตั้งใจว่าจะไม่เติมเชื้อร้ายลงไปในใจอีก เพราะความจริงแม้ขมในวันนี้ แต่จะกลายเป็นเสบียงบุญในวันข้างหน้า ปากร้ายแต่ใจดี คำแก้ตัวที่หลายคนชอบใช้ แต่แท้จริงแล้ว ใจดีจริงหรือ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดกล่าวถ้อยคำหยาบคาย ย่อมก่อให้เกิดความโกรธเป็นพื้นฐาน ทุกถ้อยคำที่หยาบคาย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ เปรียบเสมือนมีดคมที่กรีดใจผู้อื่น และกรีดกลับเข้ามายังใจตัวเองในเวลาเดียวกัน คำหยาบไม่ได้ลดคุณค่าของคนที่ถูกด่า แต่มันลดคุณค่าของผู้พูดอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราพูดจาหยาบคาย ใจเราจะจมลึกลงในบ่อโทสะ โทสะที่สะสมในใจนั้นเอง จะค่อยๆทำให้จิตใจหยาบกระด้าง ขาดความเมตตาในสายตาคนทั่วไป คนพูดอาจดูเข้มแข็ง แต่ในทางธรรมนั่นคือสัญญาณว่าจิตกำลังอ่อนแอหลงไหลในอารมณ์ต่ำ หากอาจอยากรักษาบุญ รักษาความสงบในใจ จงเริ่มต้นที่วาจา เพราะวาจาคือเงาสะท้อนตรงที่สุดของจิตที่แท้จริง คนที่ควบคุมคำพูดได้ ย่อมควบคุมชีวิตได้เช่นกัน มีบาปหนึ่งที่คนมักมองข้าม เพราะมันไม่ได้แสดงออกทันที แต่มันกลับทำลายลึก เจ็บลึก และยาวนานกว่าที่คิด นั่นคือการพูดยุยงให้คนแตกแยก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดกล่าวว่าจะทำลายความสามัคคี ผู้นั้นคือพาลโดยแท้ วาจาเพียงไม่กี่คำอาจทำให้เพื่อนกลายเป็นศัตรู ทำให้พี่น้องกลายเป็นคนแปลกหน้า ทำให้ครอบครัวที่เคยรักกัน ต้องหันหลังให้กันอย่างไม่มีวันหวนคืน แม้บางครั้งเราจะพูดเพียงขำๆ ล้อเล่น หรือไม่ตั้งใจ แต่วินาทีที่วาจานั้นกระตุ้นให้เกิดความแตกแยก บาปก็ได้เกิดขึ้นแล้วในจิตใจอย่างเงียบงัน การยุยงให้คนผิดใจกัน แม้เพียงเล็กน้อย คือการทำร้ายความสงบในโลกใบนี้ทีละนิด หากคุณอยากสร้างบุญเงียบๆในทุกวัน จงเป็นผู้ประสาน ไม่ใช่ผู้แทรก แยกวาจาที่เชื่อมโยงใจคนให้รักกัน มีอานุภาพสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ โดยแทบไม่ต้องออกแรง ทุกถ้อยคำที่เชื่อมใจคน คือดอกไม้หนึ่งดอกที่เราปลูกให้โลกงดงามขึ้นเงียบๆ คำพูดประชดถากถางเยาะเย้ย หลายคนใช้มันเพื่อปกปิดความไม่พอใจ หรือสร้างความเหนือกว่าในบทสนทนา แต่รู้ไหมว่าทุกครั้งที่ใช้ถ้อยคำเหล่านี้หลุดจากปาก คือการบอกโลกเงียบๆว่าใจเรายังไม่สงบ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าคำพูดที่ไม่อ่อนโยน คือคำพูดที่ไร้เมตตา และเป็นทางสู่อวิชชา วาจาประชดประชัน เปรียบเสมือนน้ำกรดที่กัดเซาะใจผู้อื่น และกัดเซาะใจของผู้พูดเองในเวลาเดียวกัน ยิ่งประชดมากเท่าไหร่ จิตก็ยิ่งแข็งกระด้างมากเท่านั้น ความเมตตาหดหาย ความเข้าใจลดน้อย เหลือไว้แต่ความเย็นชา ที่แม้แต่ตัวเองก็รู้สึกเดียวดาย คนที่ชอบพูดเยาะเย้ยผู้อื่น แม้อาจดูเฉลียวฉลาดในสายตาบางคน แต่ในทางธรรม นั่นคือการถลายห่างจากเส้นทางแห่งปัญญา หากอยากให้ใจอบอุ่น หากอยากเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ จงพูดด้วยเมตตา แม้ในวันที่ใจสั่นไหว วาจานุ่มนวล คือสะพานที่เชื่อมใจคนเข้าหากัน และคือเกราะป้องกันใจเราจากบาปอย่างเงียบงัน คนที่พูดด้วยเมตตา คือผู้ที่ชนะทั้งใจตัวเองและใจคนอื่น โดยไม่ต้องใช้กำลัง คำพูดคือพลังงานที่มองไม่เห็น แต่มันสามารถปลูกบุญหรือบาปลงในใจทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้จริง บางคำพูดอาจทำให้หัวใจใครบางคนเบ่งบานขึ้นมาใหม่ บางคำพูดอาจทำให้ใครบางคนทรุดลงสู่ความมืดโดยไม่ตั้งใจ พระพุทธเจ้าสอนเราไว้เสมอ จงมีสติในวาจา เพราะวาจาก็คือกรรมอย่างหนึ่ง หากวันนี้คุณได้ฟังสี่คำพูดบาปแรง แล้วรู้สึกสะเทือนใจ นั่นไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจ แต่นั่นแหละคือสัญญาณว่าหัวใจคุณยังไม่ตาย ยังมีความสำนึก ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ จงให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่เคยทำ เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยพลาด แต่ขอให้ตั้งใจใหม่ว่าจากนี้ไป ทุกคำพูดจะออกจากใจที่มีสติ มีเมตตา และมีความจริงใจเป็นพื้นฐาน แม้เปลี่ยนได้เพียงวันละหนึ่งคำ ก็ยังดีกว่าไม่เปลี่ยนเลย เพราะวาจาที่เปรียบด้วยเมตตาและสัจจะ คือดอกไม้แห่งบุญที่เบ่งบานเงียบๆ และจะส่งกลิ่นหอมกลุ่นไปไกลกว่าที่เราคิด ทุกถ้อยคำที่เปลี่ยนจากโทสะเป็นเมตตา คือก้าวเล็กๆ ที่นำพาชีวิตไปสู่แสงสว่าง ด้วยบุญกุศลและบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดเมตตาดลบันดาลให้ทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาโดยเร็วพลัน หากท่านรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญร่วมพิมพ์สาธุ เพื่อร่วมรับพรร่วมกัน และหากท่านอยากมีธรรมดีๆ ไว้เติมพลังใจในทุกๆวัน ก็ขอให้กดติดตามและแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ